นี่ฮะราคาสามสิบบาทครับมีเลือดมีน่องมีข้อข้อใหญ่ด้วยนะฮะสามสิบห้าบาทก็จะเพิ่มตีนเข้ามาด้วยนะครับล้นๆครับจุกๆนะเนี่ย เยอะมาก โอ้ย จะบอกว่าชามเดียวจุกครับไม่ต้องเบิ้ลมาได้เลยสามสิบบาทอิ่ม สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเอียงซ้าย Channel
เอียงซ้าย
ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมากินก๋วยจั๊บนะครับราคาถูกให้เยอะนะครับร้านนี้มีชื่อร้านว่าก๋วยจั๊บป้าม่วยริมคลองนะฮะตรงนี้เขาเรียกว่าบ้านบางช้างตายนะครับอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงครามนะครับเปิดแผนที่นำทางมาได้เลยนะครับ search คำว่าก๋วยจั๊บป้าม่วยริมคลองนะครับแผนที่จะพาคุณมาถึงหน้าร้านเลยนะครับเนี่ยถ้าคุณมาเจอป้ายคลองตีนเป็ดเนี่ยร้านก็จะอยู่ตรงริมคลองเลยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศในร้านแล้วก็ไปคุยกับคุณป้าครับ ป้าบ้วยสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เปิดมานานยังคุณป้า
สิบสี่
สิบสี่ปีที่ร้านขายอะไรมั่ง
ก๋วยจั๊บข้อตีนไก่ข้อไก่น่องไก่
อ่า ครับ แล้วแล้วเมนูข้าวอ่ะ
ข้าวก็ทำได้ผัดกะเพราอย่างเดียวอย่างอื่นทำไม่เป็นไม่มีมือทำนะ
อ๋อทำไม่ทันก็เลยทำแค่เมนูเดียว
แค่แค่สองคนตายายไม่มีมือจะทำ
แล้วแล้วกะเพรานี่เป็นกะเพราอะไรครับ
กะเพราหมูสับกะเพราไก่อะไรพวกเนี้ย
อ๋อกะเพราไก่ได้ใช่ไหมเท่าไหร่ครับราคา
อืม ถ้าพวกกะเพราไข่ดาวเนี่ยก็สี่สิบบาทถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวธรรมดาก็น่องไก่กับข้อนิดหน่อยก็สามสิบบาทน่องไก่ข้อตีนอะไรทุกอย่างเนี่ยสามห้า
อ๋อสามห้า
สามห้า
ก็ไม่แพงอ่าร้านคุณป้าเปิดกี่โมงถึงกี่โมง
ก็เปิดแปดโมงก็สี่โมงเย็นก็พอละ
ร้านเปิดทุกวันไหมคุณป้า
ทุกวัน
เปิดทุกวันนะโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูเมนูคุณป้าดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะไปเดี๋ยวไปรอชิมกันครับพอดีตอนนี้คือผมมาช้าของก็เริ่มจะหมดแล้ว
อืม อืม เริ่มจะเหลือน้อยตอนนี้เหลือไก่อย่างเดียวแล้ว
อ่า อ่าเหลือไก่
เหลือไก่เหลือข้อ
อ่า
เพราะมันจะไม่มีอะไรมากแล้ว
อืม
ลองชิมได้เลย
อืมอ่ะ
นี่คือกินได้เลย
อันนี้กินได้เลยสามสิบบาทหู
ใช่สามสิบบาท
โอเคนะ ชามใหญ่ชามใหญ่ดูนี่นะฮะสามสิบบาทมีไข่มีข้อมีเลือดมีน่องครับอ๋อสามสิบห้าจะมีตีนเพิ่มขึ้นมานะฮะเอาแล้วสามสิบเราเราใส่ตีนได้ไหม
<laughs> เออใช่ ถ้าเขาเอาก็ใส่ได้
อ๋ออันนี้ตรงปกนะคุณป้า
ตรงปกแน่นอนโอเคแน่นอน
ตรงปกเลยนะอ่าโอ้โหนี่ฮะอันนี้มาม่าสองห่อสี่สิบบาทอ่า
เสียดายว่ามันหมดซะแล้ว
โหป้านี่ก็จุกแล้วไม่ต้องรอของเต็มหรอก
เครื่องมาม่าต้มยำ
อันนี้คือสี่สิบบาท
โอ้โห
แต่ไม่มีไข่เพราะมันเป็นเป็นก๋วยเตี๋ยวมาม่า
อ่าแต่ถ้าก๋วยจั๊บก็จะใส่ไข่นะ
ใช่
โอเคได้แล้วครับโอ้โหสี่สิบบาทคุณผู้ชม เยอะมาก บรรยากาศนั่งติดริมคลองฮะบ้านๆสุดๆครับนี่ฮะนี่ฮะราคาสามสิบบาทครับมีเลือดมีน่องมีข้อข้อใหญ่ด้วยนะฮะสามสิบห้าบาทก็จะเพิ่มตีนเข้ามาด้วยนะครับล้นๆครับจุกๆนะเนี่ยนี่คือมาม่าสองก้อนมีน่องมีเนื้อมีตีนมีเลือดนะครับโอ้โหมาแน่นๆอ่ะจะบอกว่าชามเดียวจุกครับไม่ต้องเบิ้ลสามสิบบาทอิ่ม น้ำซุปหวานหอมนะครับเข้มข้นนะฮะไม่ต้องปรุงอันนี้ไม่ต้องปรุงแต่ถ้าใครชอบรสจัดก็ใส่พริกใส่น้ำส้มไปอีกนิดนึง จะบอกว่าตัวคอนี่ร่อนนะฮะเปื่อยเลยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวผมหักเนี่ยเห็นปะแค่สะกิดนิดเดียวหลุดออกมาแล้วโอ้โหเอาน่องหน่อยน่องหน่อยนี่ไม่หน่อยอะน่องไม่หน่อยอะน่องใหญ่อยู่นะ <laughs> น่องยังไม่เปื่อยนะน่องนุ่มกำลังดีนะครับ ข้อกระตีนเนี่ยเปื่อยนะครับอร่อยเลย เดี๋ยวขออนุญาตปรุงนะอยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆ ก็มาได้เลยนะครับจังหวัดสมุทรสงครามนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเอียงซ้าย Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับเอียงซ้าย Channel นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ